เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้ป้าต้องเอาต้นไม้และพืชผักไปจัดนิทรรศการนอกสถานที่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำยังไงให้มันดูดีและสวยงาม กระถางที่เห็นนี่คือทำมาจากกางเกงยีนเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นกระถางเพื่อเวลาที่เราเอาไปจัดนิทรรศการมันก็จะได้ดูสวยงาม พืชผักที่เตรียมไปนี่ก็มีหลายอย่างหน่อยค่ะ มีทั้งผักปลัง มี มะกรูด วอเตอร์เครส ก็สตรอเบอรี่ นิทรรศการนี้เขาจัดบนอาคารค่ะ เราก็จะลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับเล็กก่อนเพื่อที่จะให้เขายกได้เบาๆ ไม่หนักจนเกินไปนะคะ ใส่ไปสักครึ่งกระถาง กระถางนี้ป้าจะปลูกมะกรูด พอเราลองด้วยมะพร้าวสับเล็กแล้วเราก็ใส่มะกรูดลงไปเลย ต้นมะกรูดนี่เขาก็จะมีดินอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมดินอีก ป้าก็จะเอามะพร้าวกาบมะพร้าวเนี่ยค่ะ เอาไว้ข้างบนอีกทีหนึ่งเพื่อรักษาความชุ่มชื้น เติมใส่จนเกือบเต็มเลยค่ะ กระถางนี้ก็จะเป็นผักปลังค่ะ มีปลังแดงแล้วก็ปลังเขียว เราก็จะลองด้วยมะพร้าวสับเล็กเหมือนกัน ทำเหมือนกับกระถางมะกรูดเลยค่ะ ส่วนกระถางเล็กๆนี้ป้าก็ทำจากเศษผ้าเหมือนกันนะคะ กระถางนี้ป้าจะปลูกวอเตอร์เครสค่ะ ป้าก็จะลองก้นกระถางเหมือนกับทุกๆกระถางนะคะ เดี๋ยวป้าทำให้เสร็จก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ